ทุกคนครับตอนนี้ก็จะไป
ไม่แบบนี้มันนานๆเกินจะได้ถ่าย
เวทีแข่งนะฮะ ข้างหน้า สี่ลิง ไอที่ตังมาในนามอะไร เค โอ แอล
มา เค โอ แอลครับ
เออถ่าย อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กมาในนามโค้ชนะครับวันนี้
ป่วย
เค โอ แอล
ส่วนดิวตอนนี้เก้าอี้หักแล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้หรือเปล่า
ไอ้ดิวนั่งเก้าอี้หักเลยพี่
นะ
ไอ้ดิวมึงนั่งไงวะ
อืม
สั่งไม่โดนเลยใช่ปะ
เดี๋ยวโชว์เลยนี่คาราเมลตั้งค่าตั้งค่าฟรีนะไม่ต้องไปซื้อ
Run with the configuration
ก็คือต้องเอาเครื่องเก่ามาเทียบนะ มันไม่สามารถดึงจากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้ได้เพราะว่าเครื่องแข่งอ่ะมันมันไม่ไม่มีเน็ต
เฮ้ย
อ่ามันไม่มีเน็ต
อันนี้เครื่องจริงของเครื่องแข่งใช่ไหม
แล้วเขาไม่ให้เอามือถือขึ้นมานะยกเว้นวันนี้
แล้วเราจะขโมยเครื่องไหน
วันนี้เอามือถือมาอันนี้ดิว
อ๋อโอเคเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่ม
นี่ดูเขาตั้งค่าอยู่ตั้งค่าฟรีน้องๆไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อดิวนะถ้ามันโพสแบบเอ้ย
เฮ้ยไม่มีครับไม่มีครับ
ขายตั้งค่าห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อนะฮะนี่ของฟรีอยู่นี่
ไม่มีครับขายตั้งค่าครับไม่มีครับ
แน่
อืม คือต้องเทียบเอาของเก่ามาเทียบอะจำไม่ได้
แล้วมากับเสื้อโคตรตึงด้วยนะโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะไหนไหนไหนโปรโมทเสื้อดิใส่ใส่
ดูดิ
hood ดิน้อง
แล้วดิวใช้ อาร์ โอ จี มันก็เลยเทียบได้ง่ายไง
ไอ้ดูใส่ hood ให้ดิพี่พี่พี่ถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
อาร์เมลก็อาร์จีเหมือนกัน โอ้โหดูใส่ฮูด
น้องเมล
ฮูดฮูดตัวใหม่ ตัวเท่าไหร่นะดิว
หนูน้อยหมวกแดงว่ะ
ฮะ ดิวตัวเท่าไหร่นะ
ตึงจักด้วยอ่ะครับทุกคน
หมายถึงอะไร
ฮูดฮูดตัวเท่าไหร่ขายตัวเท่าไหร่
ผมขายสามพันห้าเอ้ยห้าพันใครซื้อ
โอ้ เออ
โอ้โห
เอาเลยเดี๋ยวผม
มีมีกี่ตัวนะพี่เหลือเหลือกี่ตัวนะพี่บิ๊ก
ให้
มีสิบตัว
อ่าเหลือสิบตัว
limited edition ก็คือมีของเราเนี่ยหกตัวตรงนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนพี่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
แล้วก็มีแค่สิบตัวเท่านั้นแล้วไม่มีอีกแล้ว
อ๋อโอเค
ขายหมื่นหนึ่งครับ ใครจะซื้อก็ซื้อ
โอ้ขายหมื่นหนึ่งนะไปขายให้จุดๆๆนะครับ
ดิวบอกหมื่น
อันนี้ท็อปนะโอ้โห
ขายให้ใครครับต๊อป
ดูเสื้อตัวใหม่
ขนมหมูแก้ม
E X P setting เสร็จหรือยังคะ
ขอห้านาทีครับเพราะว่าเพิ่งได้
ยังครับผม
login มาสักครู่นี้เอง เอ้า
ห้าทีเหรอพี่
หนูน้อยหมวก
อ๋อ
น้อยไปนะ
แดงเปิดออกมาทำไมเป็น
อันนี้แคปเปอร์
ไม่น้อยไปนะ
ลิง เหรอ
ที่ตั้งค่าเลยน้อง
เอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเราช้าไงพี่
เสร็จแล้วครับ
ดี พี ไอเท่าไหร่
มันมีช่วงหนึ่งด้วยไหมอยู่ตรงข้อมืออ่ะมึงพับพับให้ดูหน่อยดิ
พันสองครับ
ท็อป ดี พี ไอ เท่าไหร่วะ
พันสองพี่
อันนี้เป็นโลโก้เออของนั้นเออพับดิพับออกมาพับออกมาพับแบบพี่นี่มึงเห็นปะน้องนี่
โอ้โห ท็อปก็ดี พี ไอ พันสองนะ
เย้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 
ไอดิว ดี พี ไอ เท่าไหร่ดิว
เจอ signature
ไม่ได้ปรับครับ
อ๋อดีไม่ใช้นะครับ
ไม่มีปรับครับนอกเกมครับ เล่นสดๆครับ เล่นได้หมดอ่ะไม่
เมล ดี พี ไอ เท่าไหร่
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
เออเมลก็ไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ นะปรับแค่สองคนนะมี
ด้านนี้เป็นโลโก้
มีท็อปกับ
ตึงตึงตึง
แคสเปอร์โอ้โห
เวลามันยาวเกินไงเวลาพับขึ้นมาก็โชว์
นึกว่าต่อยมวย
เหมือนเหมือนจัด เหมือนจัด เย้แล้วตรงข้อ
ห้อง อี พี แต่ว่าดี ดีตรงที่ว่าเขามีจออันนี้ให้ดูด้วยนะอันนี้พี่บิ๊กนะครับ
ครับผม
อ่ะก็จะเป็นห้อง manager มีโค้ช มี manager มีน้ำแล้วมีจอให้ดู จอนี่คือดูเฉพาะทีมเราเลย
เฉพาะทีมเรา
แต่วันนี้เป็นวัน test ก็เราจับภาพคนอื่นอยู่อันนี้ อ่า ก็จะมีกล้องน้องเห็นเลยว่าใครใช้ skill อะไรยังไงเนาะอ๋อ
มีหูฟังด้วยพี่มีหูฟังฟังด้วยว่าน้องมันคอไฟอะไรกัน
ใช่ใช่ อืม แต่ว่าหูฟังน่าจะมาวันแข่ง ก็ได้ยินเสียงน้องพูดหมดเลย อันนี้เกมแรกโดดแรกกำลังจะเริ่มนะทุกคน เริ่มแล้วมาแล้ว
แต่ได้ดูทีมอื่นนะพี่เวียดนาม
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวให้น้องมายิงตีนี้
God of Wolf
เดี๋ยวเราไปแจ้งทีมงานก่อนว่าให้ให้เขาปรับเป็น อี เอ็กซ์ พี ได้ไหมนะสักครู่นะครับ
เออใช่ใช่
ว่าเอาว่าว่าห้อง test วันนี้มา test นะไม่ได้จะไม่ให้แข่งจริงนะทุกคน
ขึ้นมานัวเออ
สิบห้าคิวแล้วสวย เฮ้ยพี่ต๊อปเอาจัด
อ๋อไอเมลโดน
ไม่เป็นไร
นัวจัดพี่
ขวาก็มีขวาก็มีดิวระวัง โอ้สิบหกคิวแล้ว เซิร์ฟ test ก็ถือว่ายังมีความหวัง ไม่ห้อง test ห้อง test สวย
โดดขึ้นโดดลงเป็นว่าเล่นเลย
เราคือลิงพี่
โหระเบิด วีตูม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงลงล่างลงล่างน้อง
ตูม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแข็งแข็งใจไว้
เหี้ยแล้วเขาสแปมระเบิดไว้วักนี่อ่ะ
สวยพี่เดียววันมอ
เว้ยแต่โดนล้านช็อตนะพี่
ไอจีเหลือสาม นิ่งไว้นิ่งไว้เราให้วอลแข็งน้อง
โอ้แล้วนัวเวอร์
เออนิ่งไว้นิ่งไว้
ชะตากรรมของบ้านหลังนี้
ไปดาวหนึ่งว่า ซี จี ซี จี ลุก
ซี จี กับ X-Pan
บุรีรัมย์ยังไม่ไม่ได้นี่นะครับบุรีรัมย์มา test รอบอีกรอบหนึ่งนะรอบดึกนะ อ้าว
เวจี
เฮ้ยโอ้ยสามทีมแล้วสามทีมสุดท้ายเหลือ ซี จี อี พี
เอ้ยข้างบนไอ้ดิว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิวว่าไงงัดวัดเลยเหรอ เอาว่ะสองทีมครับ ซี จี กับ อี พี อย่างละสามครับสามสาม
สามสามเลยนะ
สามสามเจอกันครับ
สามสามตุ้งตุ้ง
เอาสวยสวยดิวได้หนึ่ง
ไอ้ดิวได้ลุกไปแล้ว
เฮ้ย สามสอง
สามหนึ่งดีงี้
อึ๊บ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 
โอ้โห
อึ๊บโอ้โหสไนดิวเอาจัด
โอ้ย
เอาว่ามีสิทธิ์ครับ สิบเก้าคิวหรือเปล่า
สไนจูบดุ
อุ๊บ เอาว่าใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
สองหนึ่งรอในบ้าน
เป้ง
อุ้ย เขาจะเออเขาซ้ำเอาแต้ม
สวยไปดาวเขาไปซ้ำ ห้อง test ก็สักหน่อยวะห้อง test อ่ะโอ้โหโอเคครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับก็เดี๋ยวจะมีถ่ายงานนะเดี๋ยวช้าแล้ว เดี๋ยวผมพา ไปดูนะฮะว่าเขาถ่ายอะไรกันบ้างนะครับ จะเป็นถ่ายอยู่ห้องดิวนะไม่ใช่ห้องสต็อป มีใครบ้างนะวันนี้ จริงๆวันนี้เป็นวัน free day นะแต่ว่าพี่เมลเขามาถ่ายเขาเรียกคอนเทนต์ลง TikTok เอาพี่
อุ้ยสวัสดีคร
เชี่ยั
บ
ทุกคนใครใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
สวัสดีครับผมอยู่กับโอ๊ยสวัสดีครับผม
โคตรหล่อเลย
อยู่กับสุดหล่อ
โคตรหล่อเลยครึ่งไต่ครึ่งตัวพอนะพอข้างล่าง
ไม่ได้เออเอย
ฮะโอเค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 
เอาไว้ข้างบนก็พอ
โอเค
วันนี้มาทำอะไร
ฮะ
วันนี้มาทำอะไร
ดูดิ
คือคุณมา มาไม่คือคนทุกคนมาไม่ทันฉากสำคัญไงฉากที่แบบเบื้องหลังอันนี้ไงเพราะฉะนั้นรอไปติดตามที่ช่องหลักแล้วกันว่าจะจะโหดมันหาแค่ไหนนะตรงนี้นะเออ
เออ ใช่ ก็
อันนี้คืออะไรอ๋อไมค์พี่อ๋อโอเคไมค์พี่
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ เดียวเดียว
ได้ยินอยู่แล้วได้ยินนะ
โอเคมาจบแล้วแจ่มเลย
เอาดิ สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรเนี่ย
สัมภาษณ์
ชื่อนันนี่
นัน
เนมเลสครับเนมเลส
อย่าลืมปะเนี่ยว่าไซส์เสื้อใครของใครบ้างเนี่ย
เลดนันบุใช่ไหม
บุรีรัมย์ดันบู
โอ้โห
ฮะ
อันนี้อันนี้เสื้อซื้อมา โคตรสวย
เล่นไม่ทันแล้วดิเนี่ยอันนี้ก็นึกไม่ออกแล้วดิ
เดี๋ยวเอาเป็นอะไรเป็น mock up ไว้ตอนสัมภาษณ์เดี๋ยวให้พี่เอกมานั่งสัมภาษณ์
ฮะผมสัมภาษณ์ด้วยเหรอพี่
ใช่
เอ้า
แล้วให้ตังถามเรื่องการซ้อมว่าจัดเรื่องการซ้อมยังไงช่วงระหว่าง
นี่เบื้องหลัง
boot camp
เบื้องหลังเป็นไง
ว่าซ้อมกันยังไงแบ่งเวลายังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อนอนอย่างเดียว
วันหนึ่งช้อปปิ้งไปเจ็ดชั่วโมง
เออหรือว่าเออ
เออ
ซ้อมชั่วโมงหนึ่ง
ช่วงระหว่างที่พักที่โรงแรมเนี่ยทำอะไรกันบ้างช่วงระหว่างเก็บตัว
นอนแล้วก็ลงอ่างกุ๊กชี่
ได้หมดพี่เอ็กซ์เอาตามสไตล์ที่เราอยากพูดว่าเราอยากช่วงพักในห้องทำอะไรกันบ้าง
เลี้ยว
นี่นี่
นะ
ดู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 เขารอถ่ายคลิปกันแล้วดูไอ้นี่มันทำ
อ๋อ นอนได้ทุกที่ทุกเวลาอืมแค่นั้นแหละ
อืม
เรามีห้อง insert
ดูดูทีมเขาตั้งใจซ้อมแล้วดูมันทำอะไร
อันนี้ไม่ต้องยังไม่ insert เพราะเดี๋ยวผมให้น้องมานั่งสัมภาษณ์
นอน
อืม
อ่าโอเค
โอ้โห
ไปทั้งทั้งเป็นโค้ชทั้งผู้เล่น
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
มีกล้องไว้โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
หลักแสนไม่เอานะ
ขอไม้หน่อย
ใช่
เอาขากล้องร่วง อ๋อพี่ตังอันนี้เหรอพี่
ใช่ตังจะเป็นคนสัมภาษณ์พี่
อ้าวตั้งกล้องถ่ายเหรอ
จะดันมาเป็นเป็นวาไรตี้แล้วเนี่ยผมอ่ะ
ใช่เหรอพี่
เออให้มันมาเด่นด้านนี้แทน
อุ้ยอุ้ยดีเลยพี่
ใช่ไม่ทำแล้วโค้ดเคิร์ดอะผมอะ
เอออ่ะขอฝากหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลยพี่เอ็กซ์
ผมไม่ทำแล้วโค้ด
พอแล้วเอาด้านนี้
พอแล้วเอาด้านนี้แหละ
เออ
เริ่มเข้า
มีเสื้อด้วยนะพี่
มีไหมพี่ต้องใช้ไหมไหม
ได้เดี๋ยวเอามาจากน้อง
นี่นี่นี่
มาจาก
อ่ะเดี๋ยว วันนี้มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับทีมไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวเรารอชมกันรอรอติดตามดูส่วนวันนี้ครับขอบคุณไปทางด้านของพี่เอ็กซ์แล้วก็น้องๆในทีมด้วยครับวันนี้ครับขอบคุณครับโอ้ว้าวว้าว
ว้าว
เฮ้ยน้องน้องเขาจะมาเอาแผนเรา
เอาเลยพี่
จัดเลยจัดเลย
เอาเลย
เออ